หอมแดง สวัสดีครับ ของผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีตอนบ่ายจ้า
ดียามบ่ายๆ หาแนวมาจวดแก้ง่วงก่อน เคนสิยำมะม่วงปันสาวติ๊กกินนี่
โอ้ จักหน่วยนะ
สองหน่วยนึง
สองหน่วยนึงว่าซั่น
สองหน่วยนึง
มะม่วงแก้วสามรสมันบ่หน่วยเด้ สองหน่วย มา ใส่อะไรบ้าง บ่าวเคน
ปลาชิงชัง
โอ้ แสง แสง ยับก่อน ปลาชิงชังทอด
ถั่ว
ย้อนแสงนี่จ้ะ
ถั่วคั่วบ่มี ถั่วตัดเลย
<laughs> หอมแดง
น้ำตาลปี๊บก่อน อีกบะ น้ำปลาแดกนี่
พอ
กินได้แบบนัวๆ บะ
เติมมาทีหลังย่านมันเค็ม
<laughs> พริกขั่ว จักหน่อยเนาะ
เลยแหละ ไอ้นั่นมะม่วงเยอะมาก โอเค
จวดสักหน่อย
ใส่ทุกอย่างเลยแบบนี้ หอมแดงลง
ผงนัวก่อน หมดพอดี
ป๊าด กินผงชูรสเทลงเบิดห่อกันนะ
<laughs> หมดพอดี หอมแดง ปลาชิงชัง
น้ำปลา ถั่วตัดลงทุกอย่างแล้วก็เทใส่มะม่วง หมดเลยสองถุง
มัน
ลงเยอะๆ พอ เดี๋ยวมันจะเค็ม เอามา เอามะม่วงมาแบบนี้ โอ้ เครื่องพี่น้อง
คนในนี้หรือคนในหม้อ
คนในหม้อ
คนง่ายนะ
เสียง มันเหลี่ยม ขาดกุ้งแห้งเนาะ น้ำบ่ค่อยหลายพี่น้อง อีไหนๆ แต่เพิ่นยำขายน้ำองค์หลวง
เนาะ ตั้งแต่น้ำมะม่วง มะม่วงเพิ่นน้อยเนาะ
นี่ เครื่องแน่นๆ ชิมรสตามใจชอบ
มา มา จวดๆ ยามบ่าย แก้ง่วง
มา มา พี่น้อง เหมือนเดิม มุมเดิม นั่งกินหน้าบ้าน โอเค เอาช้อนแล้วส้อม
เปลี่ยนกันเถอะ เดี๋ยวเพิ่มน้ำเอาช้อน
เอา โอ้โห เต็มถาดเลยบัดนี้
กินปลา เอ็ดปานกิน 10 คน
ตอนแรกบ่มีน้ำ บัดนี้คือมี
เติม เอาละลาย ล้างถ้วยล้างชามใส่
บ่ น้ำมะม่วงออกมานำแหละ
เครื่องหลายแซ่บเลย
แซ่บเฉย
เลย
ไปที่ซื้อเขามือ 50 บาท หยิบมือเนี่ย ใส่หอมแดง ใส่ถั่ว คั่ว ปลาชิงชัง
อันนี้เด้
แล้วก็ปลาชิงชังทอด แล้วก็อะไร กุ้งฝอยตัวน้อยๆ อะเนาะ
รวมๆ นี่จักบาท
มัน 200 อยู่นี่
50 บาทจนได้ยอมกินกับแม่เนาะ พ่อจึงกล้าแย่งเนาะ กินน้ำคำสองคำ
มื้องานลอยกระทงมื้อ
นั้นน้อยโพด
ยำมะม่วง
เอานี่ได้สี่ถ้วยไป ถ้าเพิ่นแบ่งเป็นถ้วยน้อยๆ ฮะ เออกลมให้เลยนะ
ทิชชู่เอาไปเถอะ เอาทำมาเถอะ แซ่บแซ่บแซ่บ บ่แซ่บเด้ ปลาชิงชังเจ้าของเนาะ ทอดใส่ทอดใส่เลย เอาที่ละ
ตัดอีก
ถั่วหอมแดง
มัน เนี่ยก็ฮอดยำมะม่วงเนาะ มะม่วงเปรี้ยวๆ เนาะ
เฮ็ดปลาแดกไว้ แจ่วมะม่วง
ใช่ ทำปลาแดกนัวๆ ไว้ แดกโหน่ง
กินมันขาดเลย
มื้อแลงห้องน้ำสองห้อง ขาดปังใหญ่อะ
โอ้ยเนาะ อยากโซ่หลายนะ
เอาแล่น เอาแล่นนะนี่ แนมนำ
มันจะไม่ได้กินเลยนะ
สมัยอวดโลกโซเชียลเนาะ สิกินหยังต้องโพสต์ซะก่อน ผู้สิกินเลย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งถ่ายก่อนแบบนั้นนะ
ผู้สิกินใจสิขาดนะ
ผู้สิกินก็จ้องอยู่ แล้วผู้สิถ่ายลงโซเชียล คือกันแหละ คอมเมนต์เดียวกัน อ้างพี่น้องก่อน
ถ่ายทุกคนของกินให้นะ
ส่วงปะ ง่วงๆ อยู่ส่วงปะ
หน้าบ้านลมวอยๆเย็นอยู่
ปลาชิงชังนี่ก่อน ตอนแรกมันเค็ม เฮาเอาล้างสองสามน้ำพอดีเนาะ
พอดี
โอเค ว่าหยังก็
ลมเย็นอยู่เหมือนหน้าบ้าน
หนาวพู้นแหล้ว เย็นเบิดมื้อเลย มื้อนี้บ่ฮ้อนเลยเนาะ
ได้ดีแล้ว มึงไปโรงเรียนกับฮ้อนรถ
เมื่อวานฮ้อน ตอนเที่ยง ตอนบ่าย
มื้อนี้บ่ฮ้อนนะ
มื้อบ่ฮ้อน
เย็น เงียบแต่ละมื้อ เพราะว่าอยู่กันแค่สามพ่อแม่ลูก อยู่บ้านสวน อยู่นอกหมู่บ้าน บ่มีเสียงหยังเลย นอกจากเสียงรถไกลทาง
อยู่ในบ้านบ่พ้อดอกตำนี่เลย
อืม
อยู่ในบ้านบ่พ้อดอกตำซ้ำนี่ค่ะ
<laughs> บ่ว่า
เขาเจ้ามาเขาก็เอิ้นเนาะ ธรรมดามันเป็นไอ้นี่อยู่แล้ว
เอาจริงๆก็กินหลายคนพอแล้วมันจะแซ่บนะคะ
ใช่ กินหลายคนถึงแซ่บ
แต่เราอยู่ไกลหมู่เขาก็กินสามคนแม่ลูกเลยแล้ว อยากจะเอิ้นไผเนาะ
เดี๋ยวอยู่สามแยก
ก็จะบ่กินนำดอก
มันจะแมวเขาสิวนเฮาฮะ
แค่นี้ก็วุ่นวายมากแล้ว
มันขนาดนั้น
แซ่บ
ปลาชิงชังเขาใส่หลายเลยจ้ะ
ยำมะม่วงหรือยำปลาชิงชัง
ขายเขาใส่บ่กี่ตัวนึงได้ ปลาชิงชังเหรอ
หยิบน้อย
มะม่วงก็บ่หลาย หอมใหญ่บ่หลายก็ดอก
เอามากิน
มีแต่ตอนใหญ่ๆกับหอมใหญ่ หอมแดงใหญ่ๆ
เต็มปากเต็มคำเลยนะ กินแบบว่า กินให้อิ่มอ่ะ คือเพิ่นกินน่ะบ่อิ่มอะ ทำกินเองอิ่ม มะม่วงสองหน่วย มะม่วงก็ตั้งแต่แม่รัตดามาอยู่นำ มาหาแม่รัตดาซื้อให้
มันอยากสุกเหรอ
แช่ตู้เย็นไว้อยู่สองมื้อสามมื้อแล้ว กินคู่มื้อค่ะ กินบ่เบิดจักเทื่อ เมื่อวานนี่ก็ยำหน่วยหนึ่ง มื้อนี้ยำสอง
นี่สะใจ เมื่อวานเครื่องบ่ครบเลยนะ
ตักค่ะ ตักค่ะ กินไปชมบรรยากาศ คนขับรถผ่านทางไป เมื่อเช้าก็ได้แกงหน่อไม้ละ
อากาศดีนำแหละ
อันนี้ตอนบ่าย ตอนแลงหาหยังกินเฮา อยากหยัง
เป็นไง
อยากหยัง
มันไม่นุ่ม
อยากอันหยังก็ไปหาอันนั้น ไม่ได้ชวนกันไปตลาดดอก
อยากแกงส้ม แต่รอข้าวเจ้า
ไม่
ข้าวเจ้ายังบ่มา
แกงส้มต้องไปเก็บดอกแคข้างบ้านมาแกงใส่ แกงใส่ปลา
อุ่นจะอาทิตย์หนึ่ง
รอข้าวเจ้าก่อน
ไปสีข้าวอยู่นะ
สีข้าวยังบ่มาอยู่
สองมื้อแล้วนี่
นุ่มสอง หลายข้าว เขาเจ้าเอาไปสีหลายเนาะช่วงนี้
โรงสีแทบบ่ว่าง
ข้าวใหม่ใครก็อยากกิน ใครก็อยากส่งให้ลูกให้หลาน ญาติพี่น้องเหมือนเนาะ
แม่น โรงสีแทบแตก พอได้มีโรงสีช่วงนี้
ก็เลย
สีข้าวบ่ได้พักเลย
เพลงว่าอะไรจ๊ะ
เพลงสีข้าวไป
โรงสีข้าวนะ
มันถ้ามีโรงสีเดียวด้วย มีสีเดียวจริง
เออ
มีโรงสีเดียว
สีข้าวเหนียวและสีข้าวเจ้า แต่ว่าอยู่บ้านนี่สีเราบ่ได้เอาฮำมานำเด้
เพิ่นบ่ให้เด้
มันเป็นค่าจ้างสี
สีฟรี
สีฟรี แต่ว่าเราก็บ่ได้ฮำมาหั่นนะ เอาให้เจ้าของโรงสี
แล้วแต่ข้าว บางทีเพิ่นจ้าง เพิ่นจ้างสีเขาก็จะได้ฮำนะ
บ่ได้จ้าง
สีฟรี
สีฟรี
แล้วก็จะเอาฮำไปขาย
ใช่ เพิ่นเอาฮำไปขาย
โรงสีเพิ่นก็ยกกระสอบข้าวเนาะ ค่าคันค่าคาย
เพิ่นมารับอีก ถึงบ้านอีกเนาะ
แม่น มารับอยู่ถึงบ้านอีก บ่ต้องเอาไป สมัยก่อนนะ ได้เอาไปนะ ยู้ใส่รถล้อไปแหละ
ไปโรงสีเนาะ
รถเข็นไปเลย ยู้ไปแหละ ในหมู่บ้านค่ะ สีแล้วเพิ่นก็นัดเรามื้อนั้นมื้อนี้มาเอาเด้อ บางเทื่อสีเช้าก็ได้แลงแบบนั้นนะ แล้วมีอีกยุคสมัยหนึ่งกะเพิ่นมารับคือกัน เอารถไถมารับ ถ้าเพิ่นมารับแบบนั้นน่ะ เพิ่นสิมาส่ง
รอเก็บเลยแหละเนาะ
นะ แต่โชคดีเฮาอยู่ในยุคสมัยที่มีโรงสีแล้ว ถ้าย้อนไปรุ่นพ่อรุ่นแม่บ่มีโรงสี
ตำเอาบ่
ตำเอาเลย แต่จึงทันเห็นครกสมัยตะกี้อยู่ ครกตำข้าว ตำครกใหญ่ๆ แบบนั้นเลย จะใช้คน
มันเบิดเลยเนาะ
ต้องเอาเปลือกมันเอา
เพิ่นรู้จักจังหวะเนาะ
แม่น
ตำมาเปลือกออกเฉยๆ ตำมาพัดมาเป่ามาคัดอยู่เหรอ มาพัดเอาแบบไหน
ตำวันต่อวันคือสิแซ่บเนาะ
อืม
เข้าไปบ่ได้อยู่นานหั้นนะ
ท่านี่นะ
ลูกมาตำแต่ตี 3
<laughs> เผื่อจะได้กิน
นั่น หรือว่าตำมื้อนึงให้กุ้มสองสามมื้อเทื่อนึงแบบนั้นบ่
ใช่
ตำให้ได้สักคุสักถังแบบนั้นเนาะ
ตำไว้เป็นถัง
ไผสิไปตำเทื่อละหมาเนาะ
จะกินข้าวไปตำก่อน ไปตำเอาข้าวเปลือกออกก่อน
เพิ่นหิวๆ อยู่ไปตำข้าวซะก่อนอะ
เผื่อถ้าข้าวในมัน
เนอะ เผื่อมาอีกแบบ
เผื่อหุงอีกเนาะ
เผื่อหุงอีก
สิไปตำไว้หั่นล่ะ
เป็นมื้อนี้กินมื้อใหม่
ตำก็ไม่ได้ว่าแล้วง่าย ต้องมาพัดมาคัดมาเลือกอีก
อากาศดี
เออ
บรรยากาศดี หนาดี
อากาศบ่ฮ้อนหน้านี่ ถ้าบ่ออกแดดจังๆ เด้อ อยู่ตามฮ่มแบบนี้เย็น มีลม
ออกแดด ถ้าบ่ออกนานกะอุ่น ออกนานกะฮ้อน
ออกอีกก็คืออีก อยู่กับแดดนานๆ มันก็จะร้อน
มันบ่อุ่น
ตักเอาชิงช่างแล้วนะ
ครับ
เบิดไปแล้วหน่วยนึง ยังหน่วยนึง
ม่วงอีกหน่วย
เออ มะม่วงแก้วขมิ้นเนาะ
หน่วยใหญ่เลย
มันหน่วยใหญ่ เนื้อมันหลาย โลละ 25 บาทนี่แหละในตลาด โอ้ โลละ 20 บาท
บ่ได้ไปนำมื้อ
จักโลใดลืมแล้ว บ่ 20 ก็ 25 เนี่ย ประมาณ
แม่ไปซื้อตลาดลาวกับย่าลัดดาเนี่ย
ถืกหรือแพง
ประมาณนี้แหละราคา
บ่แพง
20 กว่าบาท
กินได้
มันหน่อยเต็มตลาดเลยมะม่วง
แบบสุกกะ 3 โล 50 นี่แหละ โลเดียว 25 บาทบ่
หน่วยหนึ่งมันจะถูก เนื้อมันหลาย
มะม่วงสุกโล 30 มะม่วงดิบโล 25 ถ้าจำบ่ผิดนะ
สองลูกก็ได้โลละ
หน่วยมันใหญ่ เนื้อมันหลาย รสชาติก็แซ่บเด้ มันบ่เปรี้ยวจนเกินไป มันออกเปรี้ยวๆ หวานๆ สามรสคือเพิ่นเว้าหั่นแหละเนาะ รสที่สามคืออะไร เปรี้ยวมีหวาน
มัน
มัน อ๋อ เออ แม่น
สิว่าเค็มกันมันน่าจะบ่แม่นนะบักม่วง
แม่น บักม่วงมันสิบ่เค็มนะ
น่าจะเป็นที่มือคนปอก
<laughs> ที่มือคนนะเนาะ
ของเฮาจะมีเนี่ย มีเนาะ เฮามาปลูก
มีมะม่วงแก้วขมิ้นมี
ถ้ามี
ต้นละ
ถ้ามีคือบักม่วงเหรอ
สองต้น
มีแจ่วขมิ้นบ้านๆ หรือมะม่วงเสนบ้านสติ๊ก
ม่วงธรรมดา
แต่แจ่วขมิ้นเนี้ย
ก็แบบม่วงมันสิซ้ำได้ละ
ใหญ่ไว้ได้เลย ใหญ่ก็เป็นหมากอีกแหละปี
ปี 2 ปีก็ร่มรื่นเบิดละ มีแต่ต้นมะม่วงต้นไม้ละบัดนี้ แนมเข้ามาบ่เห็นเฮือนคนละบัดนี้ เห็นแต่ต้นไม้เลย
แต่มันบังลม
ไว้บังลม บัง ไว้เป็นร่มเงา
เอาไว้ปลูกอุ
ไม้ใหญ่
ครบทุกต้น เอา เลือกเอา
ต้นไม้ใหญ่ไปอยู่โคนต้นไม้พุ้นละ
หน้าแล้งแบบนี้ก็หน้าหนาวแบบนี้ก็ยกแต่แคร่หั่นละไป หรือหาโต๊ะหินอ่อนมันไปอยู่ตามฮ่มไม้ แล้วก็ผูกเปลนอนแบบนั้นล่ะ
เปลนอนอยู่
หน้าฝนก็ต้องทำกระต๊อบกระหนำ
หาสิงกับต้นมะม่วงแล้วเนอะอันนั้นน่ะ
สิง
เป็นทางไม้บ่
ยามบักม่วงออกก็นอนเฝ้า ตกเลย
ม่วงก็ตกใส่หัวแหละ แซ่บ
ครับ เกือบหมด
เบิด
เนอะ
กินได้ปะ
มันแซ่บเนาะ
ใช้เวลาจักหน่อย จะแจ๊ะเลีย
คือตอนปลาชิงชังกับไอ้ถั่วให้แซ่บ
มัน ปลาชิงชังย่ำจนมัน เครื่องละลาย กินสะใจบ่มื้อนี้
สมยากแล้ว
ผมอยากบ่แบบนี้
ซื้อเขาได้หน่อยไปเลยล่ะ
เขาได้หน่อยโพด
แต่เครื่องเขาหลายเด้
เครื่องหยัง
ยามไปเดินตามงานตามตลาดนั่นน่ะ เขายากอีหลีได้เห็นฮะ เขาเจ้ายำฮะ
เห็ดหอมอยู่
หอมมะม่วง
หอมมะม่วง
แล้ววุ้นเส้น
เซ็ตถาดบางหนึ่ง ยังถึงเข้าห้องน้ำมันเลย
เออ
เมื่อคืนเราพร้อมกันเนาะอันดา
ยังเข้าห้องน้ำเหรอ
ใช่
ปลาเผา กินผักเยอะ ระบบขับถ่ายก็จะทำงานดี ตี 4 ครึ่ง แม่ก็ออกลุกเข้าห้องน้ำ ได้ยินแต่เสียงลูกออกมา ดีแต่ห้องน้ำมีสองห้อง เออ สั้นละยันได้เคาะกันอยู่ แซ่บๆ บอกเลย
แซ่บดี
ลาพี่น้องเลยบัดนี้ค่ะ
เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กำลังใจหน่อยด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เนาะ
โอ้ สดน้ำ
บาย